ค่ะ
นี่แม่เมนูของแม่นี่
ว้าย
ฮ้อนฮ้อนจ้ะ
สุกี้
ค่ะแม่
สุกี้
แตงโมสวัสดีค่ะแม่
สมพรนะครับเด้อ
ค่ะ
ในปูสดเลย
หอมครับยิ้มแล้วรวยหอมคักหอมน่ากินที่แม่สมพรเฮ็ด
จิ้มก้อนปัว
เดี๋ยวตั้งก่อน
ทางหม้อครับกำลังทางหม้อนะครับตอนนี้
น้ำเดือดก่อน
นี่แหละครับไป
ค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่สมพรก็ได้มาเลี้ยงปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มาแม่มาไทย
ค่ะ มาเฮ็ดสุกี้เลี้ยงปู่ค่ะ
สุกี้ให้ปู่นะครับเนาะครับยิ้มแล้วรวยก็ได้เปล่ามาครับเกือบใส่เกือบ
สิมาเฮ็ดต้นเงินให้ปู่น้ำ
ย่านบ่ทันแม่ ย่านบ่ทันแม่สมพร
สมพรก็จะมีเฮ็ดต้นเงินให้ปูนะครับ
ก็ได้มาเฮ็ด
ค่ะ
FC เพิ่นฝากมาหลาย
FC ทางแม่สมพรเพิ่นฝากมาหลายว่าซั่นว่า
ครับผม
ครับคอยติดตามชมนะครับเนาะ
ครับผมบินด่วนครับ
ครับ เงินแม่สมพรสิงามส่ำใดครับ
ค่ะเบิ่งยอดเงินนะคะเด้อ
เงินแม่สมพรนะครับเด้อติดตามผู้ใดเบิ่งบ่จบแล้วก็พลาดเบิ่งก็คือสิบ่หมานนะครับเด้อมื้อแลงเบิ่งให้จบนะครับเด้อ
ครับผม
ครับ
เปิดไฟเตือนไว้กัน
เออเอาไปเต้นไว้
อันนี้ก็ไล่เสื้อขึ้นรถข้อหน้าผู้หน้าแม่ผู้หอมหวนนะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณ FC ด้วยจ้ะเด้อที่ฝากค่าน้ำมันมาให้แตงโมค่ะฝากเจวันมาให้เด้อค่ะเด้อ
ตื่นหมู่
ขอบคุณขอบคุณ FC สายบุญเฮาทุกคนที่ฝากเงิน
ไล่ซื้อก็ตามนี้นะครับเนาะ
มาเป็นกำลังแรงใจ
ยิ้มแล้วรวยครับเจแตงโมก็ได้
แตงโมพารวยจ้ะ
มาถวายปู่แล้วครับไอ้
มาหาเฮงมาพอดีว่าต้องเอื้อนยาก
ค่ะนี่ก็เป็นรายชื่อ
ใจนะครับ
สวดเสริมดวง
นะคะเด้อขึ้นให้คือเก่านั่นแหละครับ
แต่ว่าบ่ทันให้
นะครับเนาะ
อันนี้เขาเกียบต่างหากเลยเนี่ย
เขาไล่เงินให้
เกียบก็มาเฮงคนละหา
คันนั้น
เป็นรายชื่อสวดเสริมดวงเด้อค่ะเด้อแตงโมขึ้นให้ค่ะ
พันหนึ่งนะ
ทยอยขึ้นให้เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
อันนี้เจ้าหนึง
แล้วปูแล้วก็มีรางวัลให้ไปจังซี่ล่ะ
อาเจียบก็มาหาเฮงไปสิแบ่งเพิ่นทางเรา
เป็นมาหาเฮงกับเกียบ
จ้านี่เด้อค่ะเด้อ
โอ้ยฝากไว้ค่ะ FC
รายชื่อสวดเสริมดวงนะคะ
แม่จะโอนตังไป แม่เดี๋ยวโอนไปให้แม่ แม่เอาตังค์มาให้ได้5,000
ได้ได้
พากันไปซื้อของมาซ่านแล้วเขาสิมีเงินจ่ายเขาบ่ล่ะ
มันไปใส่เบิดเนี่ยเงิน
ในบัญชียันบ่แม่นยานมันโอนบ่ได้นะบัดนี้
คือบ่มี
ได้จกลอตเตอรี่มาเติมเงิน
มัน5,000คือบ่เหลือ
แม่
เป็นของเอง
ค่ะ
มันหัวหา
ค่ะนี่ก็เป็นรายชื่อของสายบุญเฮาเนาะค่ะเนาะที่ร่วมทำบุญจ้ะ
ยากจังน้อยนี่แม่เด้อ
5,000เจ้าของบ่มีโอนมาหา
แตงโมสิเอาขึ้นให้ทุกคนเลยเด้อค่ะ แต่ว่าก็ช้าๆได้จักหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสายบุญสายบุญหลายอีหลีค่ะ สายบุญปู่หลายอีหลีค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อแตงโมเอาขึ้นให้ทุกคนค่ะบ่ต้องห่วงค่ะบ่ต้องกังวลค่ะ
ให้เลย จ้า เดี๋ยววันเกิดกินไล่คือแม่
ใส่อย่างนั้น
จ้า จ้า
ไปใส่แต่ว่าอันหลงหาอันนี้มันไปใส่อีกแต่เนี่ย
จ้า
อันนั้นยังว่าซื้อของแล้วเติมน้ำมันมาเนี่ย โอ้ อันนี้เงิน
รายชื่อก็ตามนี้เด้อจ้ะเด้อ
อันนี้เงินเขาที่โอนมาบัญชีบุญก็แยก คนละบัญชีแยกเนี่ย เอาเสียบดิ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เสียเสียนย้อนเด้อเนี่ย เสียเสียนย้อนเด้อ เงิน 5,000
จ้า มันโอนมาได้เลยเอาอันเบิ่ง ไปกินเงินลอตเตอรี่
ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เอฟซี สุผู้สุคน
เออ ว่า
โอนเงินมาถวายค่ะ
คนละต้น
ไหนอันนั้นมา
คนละต้นโลด
เออ
เออ ต้นใหญ่ๆ อย่ามาใกล้กันเด้อ
นั่นน่ะ เอานี่เพื่อขึ้นเลยสักวัน
เออ เนี่ยนะ
เพื่อขึ้นเลย
อันนี้เอฟซีนะ ยังบ่เคยให้อีเฮ็ด อีเฮ็ดให้เอฟซีเทื่อ
เอามา หอย
จะเดี๋ยวเฮ็ดมา
ไงบ่มี
มันใหญ่กว่าอลังการ
เออ อลังการงาน
นี่ก็เป็นรายชื่อ
แล้ว
ผู้ร่วมทำบุญเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
ครับ
จะเสียผู้เลย
เอา
แล้วสิเฮ็ดเมื่อละเมื่อใด
รายชื่อผู้ร่วมบุญ ร่วมสร้างพระสังกัจจายน์ ร่วมสร้างพญานาค แล้วก็ให้แม่ครูเด้อค่ะเด้อค่ะ แตงโมบ่อ่านเด้อค่ะ แต่ว่าสิขึ้นรายชื่อให้เอฟซีเบิ่งเอาค่ะ
เอาพระวัด
จ้ะ
พระวัดป่า แล้วก็เอาพระวัดใดอีกเนาะ วัด
ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สายบุญหลั่งเข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ
เพราะว่าอันวัดของเขาจะเฮ็ดต่างหากนะ
แม่บุญเนี่ยทางที่มันหลาย
ค่ะ คลิปนี้มีช็อตเด็ดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งให้จบค่ะ ไผรูดคลิปสิพลาดช็อตเด็ดเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
ค่ะ มีช็อตเด็ดค่ะ ใครรูดผ่านพลาดช็อตเด็ดนะคะ
อันนี้เขาเอิ้นต้นเงินหยังเอิ้นนี่
เอาไปพอค่ะ
เอาลงไป เดี๋ยวเอาไปเสริมดวง
เอาลงไป อันนั้นเสริมดวง
เอาเสริมดวงก่อนไป เอาไปให้พ่อ
ค่ะ เขาฝากเสริมดวง
เออ อันนี้เสริมดวง เออ ให้ไม่เถิบไม่หนักไม่เถิบไม่หมา เดี๋ยวเขาคือแถวหน้าแล้วลูก เออ เอา อันนี้รับแล้ว รับแล้ว เอา อันนั้นอีกวัน
บรรยากาศตรงนั้น
อันนี้ก็เสริมดวง อยากหาที่ว่างว่ะ หายังที่ข้างถอด หาแล้วลูกแล้ว เออ อยากเอาวางดีนะ วางว่าดี
เสริมดวงค่ะ
เอา รับแล้ว รับแล้ว เดี๋ยวสิอ่านให้ชื่อเอง พ่อสิอ่าน ว่าอย่างไร
อันนี้ของผู้ถวายพ่อค่ะ อีนางแว่น
เอา ได้นิดหน่อย ได้หน่อยๆ ดวงบ่หลายที่เขา เออ เสือเสริมดวงมาได้ที่ได้หลาย
ไปซื้อติดตาม
ตามดวงตาของเดี๋ยวกระโชกแล้ว เดี๋ยวก็ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานว่าถือว่าเนี่ยที่ได้อยู่โอ้เอาสักคน มันว่าท่านถึงเวลามันว่าท่านได้โชคไง ถามว่าถือว่าที่ได้ไงก็เก่าเออได้ไงก็เก่าได้ไงก็เก่าแล้ว
เพราะว่าจะอยากทำกฐินนะปู่ที่คุยกันไว้
เอาขึ้นทีละจานเอาขึ้นทีเดียว
เอา เก้าข้อห
ทีละจาน
เรื่องในคิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพ่อสิเข้าแล้วลูกปฏิบัติเอาแล้วลูก
ค่ะปฏิบัติถูกแล้วใช่ไหมปู่สวดมนต์ตอนเย็น
ได้ถูกต้องปฏิบัติถูกต้องตั้งฉันว่าได้คือว่าได้รางวัล
สวด
มันให้เพิ่นสวดจังได๋
อันนี้ต้ม
ยกขึ้นสิเลย
เออยกขึ้นสิ
สมพร
ใช่ใช่
เออมันให้เราไปแยกเอง
น้องพักอีนั่งเขาพ่อหน่อยเนาะ
เออ
ว่าคักว่าแม่ใช่บาทที่เท่าบาทที่เท่า
ตกเงินแม่สมพรนะครับเด้อ
โอ้หายไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หมาหายก็ไหนต้องหายชอบไหนว่าหายแตกว่าเงาเงา
บ่ได้เขียนรายชื่อหรอกเด้อพ่อเด้อ
เอฟทีอีนางสมพรไม่เขียนชื่อพ่อรู้หมดนั่นแหละ ไม่มารายงานตัวพ่อก็ไปจับถึงบ้าน
สาธุสาธุ
ไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หมาว่าเขียนชื่อพ่อกับหูจักคือเก่านั่นแหละ
จ้าปู่
คันพ่อว่าหูจักพ่อได้นำมาให้พ่อดอกผู้ละคนเจ็บหัวปวดท้องเป็นงานว่าเขาอีพ่อนั่นแหละคิดฉันยาว่าฉันนี่รู้ตัวเองเนาะเพราะว่า
รู้ตัวเอง
รู้ฮอดตัวเองอีนางสมพรนำมาเอาใครได้บุญกุศลไหนไปเลยอีนางสมพรเอ้ยลูกทีมถามไข่ตีเป็น90ก็ได้พ่อก็ยังบอกอีนางสมพรทำไมไม่จำสักทีละมาคักว่าแม่
สิจำบัดนี้ละพ่อสิจำบัดนี้ละ
ที่ให้จังไหนน้องดีที่ว่าเอาไม่เขียบ
สิมาอีกว่า
มาหยาก
ลูกศิษย์ปู่
มาเบาหยาก
พอไข่
ไข่มาได้ก่อน
พอไข่มันจะอยู่คือเก่าว่าแต่ข้างล่าง
ไข่วันเท่าอยู่เหมือนกันเนี่ย
โอ้บ่เศร้าอยู่กับเก่า
เอาก่อนบอกวันไหนกับว่าจับมาตื่น
โอ้เฮ็ดจังได
ไข่ถามว่าตี90กับว่าเป็นหยังว่ามีไผว่าเด้พ่อกันยังว่าว่าขี่ได้ขี่เลย
โอ้เฮ็ดจังไดก็บ่เอาจักว่าเป็นจังไดพอพ่อ
ให้มันทุกข์คัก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 ให้มันทุกข์คักคักยกขี้ดินเลนให้มันทุกข์คักคักเถอะ
โอ้ไปอยู่ขี้ดินเลย
ยังเกิดยกขี้ดินเลนยังเกิดไม่ก็ได้ดอกอีนั่งทุกข์
โอ้เกิดใหม่แต่พอ
อันนี้เราเงินไปให้เราเนี่ย
พอสุกี้เป็นจังไดแน่ล่ะ
ยกที่หลังดังกว่า
อยู่ที่หลัง
เออยกขี้ดินเลนถามก็เออ
ค่ะ
ถ้าจังไดก็ว่าได้เลยให้ป้อนไปวันไหนก็ว่าป้อนให้วันไหนก็ว่าชุกกี้หรือเขาเรียกว่าชุกกี้วะ
กินได้ว่าล่ะพอมันเป็น
มันห่อนเนาะแล้วก็กินยากนั่นละ
เดี๋ยวลูกไปตักใส่ถ้วยให้พ่อก่อน
เออมันห่อนเนาะ
จ้าจ้า
เฮ็ดก็เฮ็ดฟัดวับวับหันหักหันหักมันก็สิแค่รู้นั่นล่ะ
ลัคนานี้รั
จ้า
เอามันห่อนแต่ว่ากินแห้งว่าไรเด้มันสิเหี่ย
ใส่
เอาค่อยๆเจ๊ล่ะพ่อค่อยๆใจเย็นๆเขาก็กินกันไปคุยกันไปตัว
เออพ่อก็ว่าได้เฝ้าได้ฟังนี่ บ่มีปัญหา
จ้า เดี๋ยวลูกลงไปเฮ็ดให้พ่อใหม่อีกเนาะ
เออ บ่ยากดอก บ่ยาก
ของดีก็เอามาเด้อพ่อเด้อ
เออ ฮู้จักเมื่อเราจะเอาดู จ้า มันมีแต่ของดี มันบ่มีของขี้ร้าย
<laughs>
นั่งเดี๋ยวนี้มีแต่ของดี
เดี๋ยวลูกจัดให้พ่อก่อน เดี๋ยวลูกขึ้นมาหาพ่อใหม่เด้อ
เออ ว่าเป็นหยัง
จ้า จ้า
ออกไปลงว่าล่ะ แฮงผู้ใหญ่ แฮงผู้ใหญ่ก็บ้านก็เมืองเขาที่นั่งเขา
จ้า
รับเอฟซีของอันนี้นะปู่
อันนี้ของผู้ใด
ไอ้ยิ้มแล้วรวยครับ แตงโมครับ เอฟซีครับ
เอามาเบิ่ง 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 เอาเอฟซีของบ้านแตงโม แตงโมลูกโตมาแล้ว แตงโมพารวย เขียนว่าเจ๊แตงโมพารวย กับยิ้มแล้วรวย ก้มหน้าก้มตา ตื้อชื่อ ตื้อชื่อหนักหลาย เขียนรายชื่อคนมาให้พ่อ ย่านแต่มันตก
ย่านแต่มันตก ปู่เอ้ย
ย่านที่พ่อหลายว่าได้ ว่าได้ ต้องเขียนรายชื่อ คือให้หมดทุกคนว่า
ครับ
ย่านพวกย่านกู
เอาอย่า
ที่นั่งแตงโมกลมคู่ชื่อจะไม่ได้กินข้าว มาคักมาไง เดี๋ยวพ่อจะมีรางวัลให้อยู่แล้ว
สาธุ สาธุ สาธุ
เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ถ้ากูเอามาถวายพ่อนะลูกเด้อ
สาธุ
ที่เป็นสะพานบุญให้เขา ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนนั่นละ เอฟซีสายบุญปู่ชีปะขาวพ่อปู่ตาแล้วลูกเด้อ ได้มีบุญ
สาธุ
ได้มีบุญหัวทางทางพุทธศาสนา พ่อมีแนวให้เฮ็ดหลายอย่างนะลูกเด้อ
สาธุ
เดี๋ยวพ่อสิเฉลยกับอันให้เป็นอะไร อีหยังอยู่แขนเนี่ยว่าหัว
เออ
มาหัว
เบิ่นแล้ว
แขน
เหลี่ยมพระภาพเลยปู่
มาคักว่าไง
โอ้ เบิ่งอยู่แขนปู่ลูกครับ โอ้
เป็นไล่ๆนะบอก
อีนางหลาตื่นเหมือนว่ามันขี้เข็บ
โอ้ ขี้เข็บ
ว่าเขา อีนางกองกอยเอามาให้
โอ้
อีนางกองกอยไม่โชคไม่หมา
ครับ อันนี้ของขวัญของนางกองกอยนะครับเด้อ เกวันครับ
ถวายว่าท่าน
เอามาถวายปู่ครับ
ถวายอย่างมากมาก
โอ้
ว่าคักว่าไง พ่อเคยใช้แต่ฝ่ายผูกแขนนั่นแหละ
เออ
อันตะกี้ว่าเคยมีอีก
เหลี่ยมตา
เหลี่ยมตาเลยปู่
เหลี่ยมตาวะ คักอยู่ที่เนาะ
ครับ
หาแห้งก็จะได้ด้วยบาดนี้ปู่
ถวายกะว่าหรือว่าหาแห้งก็ได้คือกัน คันได้คือกัน คันอีนางนกเกี้ยง อีนางนกเกี้ยงคือถวายว่า คือถวายว่าหาแห้งคือของพ่อว่า
โอ้ย ได้คือของพ่อแล้ว
ของพ่อถวายที่ ทำยังไงก็ไม่หลุด ทำยังไงก็ไม่หลุด ว่าคักมากเลย อย่างยุ่งยากนะว่าซั่น เอ้า แปลกเนาะ
อันนี้ของ
ใช่จังที่มันก็งามอยู่ว่ะ ใช่ให้มันเป็นอย่างพ่อถาม ใช่ให้มันเป็นหยังอีนั่งมาเปียก
มีกำดีกำไร
มันมีกำไรครับปู่
มันไปกำวิกำไร
ครับผม
ที่สิได้กำไรหลายๆปู่
เอาให้กำไรเขาว่าอยากลุกขึ้นด้วยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะกำไร
แต่กำไรที่เสีย
ว่าคักว่าแน่แท้เออบักเสียเปลืองกันใช่ค่ะคือใช่ว่าชื่อนี่ว่ากินข้าวเพราะว่ากินข้าวได้จังไหนวะ
เออ
พอชอบรู้เฮ็ดโยงโยงที่ละกินข้าว
เออ
เฮ็ดข้าวไงว่าอะไรเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์เจ้าของงานเฮ็ดนะ
สี่คน
ถ้าเราว่าได้การกิน
ไปโยนน้อยแค่ละน้อยค่ะ
โทษเกินอีหลีคักแน่
ปู่ของเสียอีกปู่
มักเสียเองอีหยังอีก
ครับ
เอามา
ไล่ซื้อครับผม
ไล่ชื่อไล่ชื่อไล่เสียงเรียงน้ำ
ครับ
เขียนจนตาไร่
ขายขาแค่ลงมาดูดิปู่
ว่าพ่อว่าเออว่าไปจังที่ละชายหนุ่มพ่อว่าไปจังที่อย่าให้พ่อเฮ็ดนะว้าขั้นพ่อเฮ็ดลูกหลานบ่ได้อยู่บ่ได้เข้าเมื่อยเมื่อมาหาเฮ็ดก็ตาได้อีนั่งนกยักว่าข้ามเขียนหลายเด้อมาหลายอ่านกับว่าหวาดว่าไหวมันเป็นจังทันเออด้วยบุญบารมีแล้วลูกแล้ว
ครับ
แต่ไม่บุญความถางขั้นบ่เฮ็ดจังที่กับว่าได้สั่งสร้างพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อ
ครับ
ขายให้ขายหน้ากับว่าพ่อจะเอามาสั่งพญานาคขายให้ขายหน้ากับว่าพ่อจะเอามาสั่งพระสังฆทานขั้นพอว่าพระเฮ็ดกับว่ามีไผได้เด้อแม่นว่าจะ
แม่น
เออมีก็เอาไว้หั่นล่ะนอนเต็งก็หั่นล่ะผู้ใดมีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นเออว่าคือพอได้พ่อกระจายไปทั่วที่พ่อแต่งให้ลูกหลานหอยแคทไปผู้ละหาละสิบ
ครับผม
ผู้ละหาละสิบผู้ละสิบละเช่าผู้ละเช่าผู้ละสิบผู้ละสิบผู้ละเช่าว่าจะหวังเก้านั่นล่ะว่าไปว่าว่าแต่ว่าว่าว่าไป
สวดเสริมดวงของแตงโมกับไปยิ้มแล้วด้วยปู่ FC
ขายขายขาย
ครับเอาถวายทีเดียวเลย
วันนี้ละว่าสิตาละว่าท่านกินกะว่าแล้วว่าท่านกินกะว่าแล้วเดี๋ยวสิพิจารณาเด้อตามคิวตามคิว
ตามคิวปู่
เพราะว่ามันคิวหลายนี่
จ้า
ผู้ใดก็
สมพรลัดคิวก่อนเด้อ
ครับ
อีนั่งสมพรอีหยังอีก
ลัดคิวลัดคิว
รักคิวว่าจังไหน
ลัดคิวเอาเงิน
เอาเองแล้วเองนั่งสมพรอีรักคิวที่เต้าอ่ะจังได้พอท่าน
ต้องก่อน
งวดก่อนต่อปันไดก็เอาพอได้มาขี่ราขี่เลยลูกขึ้นเช้าลูกตีว่าเป็นปฏิ90ถ้าเอาว่า
นอนกับว่ารับแต่พ่ออยากเอาเสือกผูกคอตายแบบพ่อว่า
ก็ตายว่าท่านใดหรอกกรรมว่าท่านเหมือถ้าเฝ้าอยากตายเขากรรมว่าท่านเหมืออีนั่งสมพร
มันเสียดายเลขนะพ่อนอนกับบ่ได้โอ้ยมันเป็นอีหยังมันจะ
ที่ใดเสียดายให้ยังให้พ่อถามแล้วเขาว่าท่านเข้าออกนี่วันที่หนึ่งเขาก็นั่งสิออก
มันเสียดายเลขแต่พ่อมันเห็นอยู่มันบ่เอาไปซื้อนั่นน่ะ
ที่เอาไหมว่าพ่อที่ให้
เอาเป็นยังจะบ่เอา
เอาว่าพ่อถามว่าเอา
เอาเอา
ท่านเอาก็ว่าเอาท่านว่าเอาก็จะมาถามนะ
โอ้ยบ่เอา
ที่ข้านตอบว่า แปลให้แล้วว่ากันยังบ่เอา
แปล
จักแจเฮ็ดทางไหน
พ่อแปลใหม่เนี่ย
โอ้ย ก็คือไปกาวน้ำบักพร้าวมากินจักบาท
บ่ได้กินอีกแล้ว อย่าลืมอีกแล้ว
ไม่จะเล่าเรื่องมาไหน
พ่อ
แล้วน้ำบักพร้าว
พระสังกัจจายน์น่ะมันแม่นบ่ที่ลูกจะเอามาให้ คือลืมเอามาอีกล่ะ
มันเป็นจังทำไมที่นั่งเขาก็ร้องหน้าร้องหลัง เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของก็ยังบ่ลงมาสิเป็น จักว่าสิลืมชื่อเจ้าของ
หลงไปเบิดละพ่อ เจ้าของกดมากดมาของเพิ่นวัดแยกมาแล้วมั่วตัวกัน บัดเงินสมพรจักไปไสเบิดบัดนี้ เออ
บัดอีนั่งสมพรไทย ไทยต้นไปก่อนติ
ใส่ต้นไปก่อน มันขาดเหลือจังไดลูกบ่ยักยอกเด้อพ่ออยู่ในหั่น
อ้อ ยักยอกพ่อบ่ได้ดอก พ่อได้เอามันเอา
มันหลงซื่อ
เออ หลงก็หลงบ่ได้ดอก พ่อให้จำได้คือเก่า มาคักมาแน่
บาท 2 บาทก็จะไล่เด้อปู่เด้อ
พยายามว่าสิหลงอยู่นี่ ว่าสิเฮ็ดจังได๋ก็หลงบ่ได้ว่าซั่น หลงได้จังได๋พอจำเลย
พ่อจำดีสิ
เออ บ่อ่านชื่อพ่อยังโหดจักเด้อ มาไหม ไม่มาเด้อ ไม่มาดีดหูนะ
ไม่มาดีดหูนะ
ผู้เราคนถือดีดหูนะ ผู้เราคนถือดีดหู เจ็บหูหลายเฮ็ดจังได๋ก็บ่เซา แม่คือว่า เออ แม่คืนขันให้ได้เท่าว่าซั่น พอดีเว้าเท่านั้นล่ะ หูผัดเช่าว่าซั่น พอเฮ็ดค่อยๆ นี่
เฮ็ดค่อยๆ เด้อ
พอบายเลย
ถ้าลูกยังอาจจะเหลืออยู่นิดหน่อย แต่อยู่ในธนาคารเบิกมาบ่เบิดจัก 700-800 เนี่ย
เออ บ่ได้ว่าดอก เขาว่าจะไปค่าน้ำมันซะ เพราะไปหยังดอก บ่เอาทุกกี้ทุกกี้บ่นั่นดอก บักนี้เราไปกัน เดี๋ยว 5 บาทก็เอาสิพ่อ แต่ว่าบานั่นดอก เว้าหยังกะล่ะ ว่าใจดำบานั่นดอก ให้ค่าน้ำมันเด้อ
สาธุ สาธุ
แต่ค่าน้ำมันเด้อดอก
สวัยน้อยลูกว่าหลีตนสวัยน้อย แต่ว่าคือสมพรแท้ มายามใดสวอยเป็นลูกเสือตาย
ถวายยามใดก็ถวาย
โอ้ย ตาย
ค่าน้ำมันแต่ว่าไหวจังจะอีนั่งสมพรกับอีนั่งสิชื่อว่าโถมหนัง สมน้ำหน้า มาพังมากแม่ เขียนให้มาในตาว่านะ ว่าสมชื่อว่าสมพร
พอเขาโทรมาเบิดบ้านเบิดเมือง เจ้าได้จักล้าน ว่าซั่นว่า โอ้ย อย่าโทรมาถามหลายเถอะพี่น้องเอ้ย
คือว่าบอกเขา
บ่ได้จักบาท
คือว่าบอกเขาว่าได้ล้านหนึ่ง อันนั้นก็เฮี้ยนนะ ได้บักล้านเท่าๆ
โอ้ย ตาย โอ้ย ล้านเท่าๆ ก็สิมานำเด้ คันว่าคิดไปคิดมา โอ้ กูใกล้สิดีขึ้นแล้ว นั่งรถไปรถมา กูเลยสิปวดอีก กูบ่ไปดอก ว่าซั่นว่า
เออ ก็จังซั่น
เออ
สิมา แต่ว่าเขามาว่าเขาก็ให้คือเก่านั่น หันว่าว่าก็คือนำพ่อ เออ อยากมาคุยกับอีพ่อนั่นน่ะ ว่าไม่งวดว่างวดโลกอีกล่ะ อีนางสมพรแต่มันยากมันช้า
สารพีแล้วพ่อเอ้ย ตัดดอกเขาบัดนั้นแหละ ตัดดอก
จักสิเอาหยังให้เขา ก็เอาเงินก็ให้เขา ให้แล้วก็แล้ว เอาเงินให้
เอาเงินอยู่ไสล่ะพ่อ
เอามันว่าอึดเอาเงิน คันสิเอา
พ่อก็ให้ซะ
มันว่ายากว่าช้า ไม่ได้อีนางสมพรว่าอยากได้ คือพ่อแล้วว่าให้
คือว่าจังซั่นว่าพ่ออยาก
ให้มาได้ว่าเอา มันว่าบอกเสีย
ครับ
ให้จังได๋ก็ว่าเอา ถ้าไงใจพอ
แม่ พอมันเป็นแบบเสี่ยเอกนั่นแหละ ให้จังได๋ก็บ่อยากได้ <laughs> ไปกุมอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
ว่าโตคักหลายเนาะ
จ้ะ
สิพาว่าแน่ว่าเสียเอกว่า กูเอาคักคัก ออกมากูจะสิได้ให้คนเบิ่ง ก็ดีว่าออกเก็บใส่กระสอบไว้ถ้าเผาจะขอ สะใจไหมว่าท่านว่า สะใจไหม คืออีนางสมพร เอาแคนๆ นะ ท้องมันจังว่าได้ปากว่าซั่น มันบ่ได้ มันบ่แม่น งวดสิมาต่องวดไปเลย ก่อนสิเมียให้ค่าน้ำมันเมียได้พอว่าซั่น อีนางสมพร เอา พ่อกัดหายอยู่กับค่าน้ำมันหมด สิมีเงินเติมบ่เนาะ น้ำมันรถอีนางสมพร เอาคักๆ รถ
แล้วแต่พ่อสิกรุณาแล้ว
ที่เอาว่าถามอีก
เอา พ่อ คือว่าจังซั่นถาม
คันว่าเอาก็บ่ให้
เอา พ่อเอา
ก็ตอบว่าเอาแล้วไง จะไปคิดเอาหลาน ไม่จะไปฝันหา แม่งฝันว่าดีอยู่ที่พ่อ
ฝันบ่ดีเลย ฝันเห็นเฒ่าแก่อีก
นั่นว่าอีกแล้ว
โอ้ย เฮ็ดจังได๋เฒ่าแก่นี่
ถ้าตามเฒ่าแก่ตัว แล้วแต่เขาสิเป็นตัว แต่ของก็เอาของแต่ของ อธิษฐานจิตเอา จะเติมน้ำมันให้จัก 97 79 บาทนั่นล่ะ ได้หลายอยู่ดอก
97 79
ไปกลับได้ที่ล่ะ ไปกลับได้ที่ล่ะ
ไปกลับได้อยู่ติพ่อ
เออ ได้ ได้ ไปหาเขานะ ทางกับว่าไกลว่าไกล พ่อไปพ่อมาอยู่ดอก
เติม 97 หรือ 79 แล้วพ่ออยากเติม
ก็ยังว่าแล้วจะสิเติม เออ เติมแล้วก็กลับไปกลับมาก็ได้ เพราะก็ยังว่ามันเต็มถังอยู่เลย 97 บาทก็ได้ คือสิลืมอีกค่ะว่า
ก็ย้อน 97 นี่ล่ะ พ่อเติมเต็มถังตั้งแต่งวดที่แล้วพุ้นล่ะ 90 มาเอาแม่มันล่ะ เอาแต่ 97 นี่ล่ะวะ
เออ แล้วมันสิออกก็ไปเปลี่ยนใหม่อีกค่ะ มันก็สิยากอีกคือเก่า อย่าเอาไปหลายมันสิลืม
จ้ะ
ฮู้จักวะ
จ้ะ
เพราะสิได้เฮ็ดป้ายมาถวายแล้วนี่ว่าซั่น ป้ายหน้าบ้านอีนางหลา 570 ได้อยู่นี่ ทันอยู่นี่
ทันอยู่สิพ่อ
เขาไปทำป้ายมาแล้วสิได้เร็วๆ ไม่เกิน 2 วัน
570 อีกแล้ว
ไม่เกิน 2 วัน ไม่เกิน 2 วัน เอ้า ชื่อมันชื่อว่าจังซี่ ว่าชื่อว่าจังซี่ ว่าเขียนจัง
570 อีกแล้ว
ว่าเลขที่เขาเท่านี้สิไปเปลี่ยนได้จัง 570 ก็สิไปเปลี่ยน 075 ได้จัง
075 570
เอ้า มันก็เท่านี้
ออกบ่อยหลายจนบ่ถืกเนาะพ่อเนาะ โอ้ย
ผู้ชื่อนั่นล่ะปึกหลาย
ขายมันถิ่มซะพอ เอาตัวใดถิ่มดีงวดนี้
มันถิ่มบ่ได้ดอก มันถิ่มบ่ได้ดอก บ้านค้ำบ้านคูณสิไปถิ่มจังได๋ บ้านเลขที่เขาคักๆ
ถ้าซั่นก็เอาศูนย์ถิ่มซะเนาะพ่อ มันบ่มีค่าเนาะ
ไม่หลายปานนั้น แต่ยังถือว่ามีค่า คันว่ามีถือมันสิได้ไปเก็บสิ
โอ้
มันก็ไปเก็บซื่อๆ เขาขายอยู่ไปเก็บซื่อๆ เขาใช้ศูนย์แล้วมันก็จังสิไปเก็บสิ
70
โอ้
ที่ได้ก็อีนั่น ไปซื้อตัวเดียวจะซื้อเป็นเด้อว่า ว่าแม่นบักเนี่ยตัว
ซื้อบ่เป็นหรอก
ซื้อตัวเดียวมีเงินซื้อนำเขาวะ มันบ่ได้
โอ้ เขาซื้อตัวเดียวแต่พ่อ
เด็กแล่น
เขาได้ตัวเดียว แต่ว่ามันบ่ได้หลาย มันต้องเอาศูนย์ใส่ มันจังสิได้หลาย บักเนี่ยตัว
ไอเอาไว้หม่องเก่าอีกแต่พ่อ 70
แล้วแต่สิเอาไว้หม่องเก่าหม่องใหม่ แล้วแต่ใจผสม
แล้วแต่ใจผสม
ค่าน้ำมันนี่เติมมื้ออื่นได้บ่ปู่
ค่าน้ำมันเติมมื้ออื่นบ่ได้
อ๋อ บ่ได้
บ่ได้หรอก ไปเติมสิ้นเดือน
เติมสิ้นเดือน
ให้อีนางสมพรไปเติมสิ้นเดือนตรงนี้
มื้ออื่น
กลับไปกลับมาอยู่นี่อีนางสมพรก็ได้
สิได้
ได้กลับมาคือเก่า
สิได้กลับมาอีกติพ่อนี่
เติมเต็มถัง ได้กลับมาคือเก่า
ได้กลับมา
สิ้นเดือนได้กลับมาหาพ่อคือเก่า
ค่ะ
ว่ากลับมามันกลับบ่ได้แล้ว
บ่มีเงินเติมบ่ยากหรอกพ่อ เดี๋ยวนี้เอฟซีหลายเพิ่นเติมให้ เติมจนล้นเดี๋ยวนี้
เขาจ้างมาฉันได้ว่า
ชื่อจัง
เอ้า มาคัดมาไหน เขาจ้างมาฉันได้
เขาฮัลโหล เติมน้ำมันช่วย ว่าซั่นว่า แม่สมพรไปเลย ว่าซั่น เขาบอก บ่ได้มาหาปู่
คักแน่ ไปเลย เจ้าดอก ว่าซั่น คักแน่ดอกอีนั่งสองเขา
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดเวียก นั่งจับขี้ดินเล่นแบบพ่อว่า
บ่ต้องเฮ็ด เดี๋ยวก็บ่ต้องขาย ขายบ่ได้ดอก ขายก็บ่แค่ คิดนำเลขหลาย
คิดนำเลขหลาย
มันสิขายได้
สิเฮ็ดเองล่ะพอใจว่าตั้งอยู่
อันนั้นว่านั่งอยู่ซื่อๆ จังซี่ นั่งเบิ่งเขา
รอเวลา
รอ นั่งรอเวลาแต่พอ
ถึงเวลาก็มาเอง เอาเท่านั้นล่ะ เอาเท่านั้นล่ะครับ
จ้าพอ
อย่าเอาหลายโตหลาย มันสิได้หลาย เอาเท่านั้นแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน โชคผู้ทุกคนเด้อ สายบุญพอ
ครับ สา
ธุ สาธุ
สาธุ
ครับ สาธุ สาธุ เสียงแม่สมพรอ่อนปู่ครับ ติดตามเบิ่งครับเด้อ
เออ บ่ได้ถามไข่มดแดงว่าสิเน่าบ่ ลืมถาม มาหาเฮ็ดก็บ่ถามนะเว้ย
อย่าเฝ้าเน่าเลยมันสิสวน
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
เออ วันที่ก็ยังบ่รู้เลยเนี่ย มันถามมาให้วันที่เท่าใดมามื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 18
เล่นปู่แล้วล่ะสิดา
ค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่สมพร มื้อนี้ก็มาได้เลี้ยงปู่ค่ะ ได้เฮ็ดแจ่วฮ้อนค่ะ นี่ก็คือตัวเลขที่แม่สมพรมาอ้อนปู่เนาะค่ะเนาะ ก็มีปู่ก็ให้ค่าน้ำมันแม่สมพร 97 บาทค่ะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ แตงโมพารวยก็สิขอจบคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยได้เด้อค่ะเด้อ ก็สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ